เรามาตัดผ้าถุงป้ายทบหรือว่าผ้าถุงสำเร็จชิ้นหน้ากันนะคะ ช่างจะใช้แพทเทิร์น แบบไม่แยกชิ้นนะคะ ช่างจะทำแบบกระโปรงทรงสอบ แล้วช่างก็จะวัดส่วนที่จะป้ายทบเข้าไปแล้วช่างจะดัดแปลงเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ชิ้นหน้านะคะ แต่เราจะทำเป็นผ้าถุงป้ายทบนะคะ แต่สร้างแบบเหมือนกระโปรงทรงสอบนะคะ เราจะวัดจุดที่เราจะทบ สิบหก นิ้วนะคะ เราวัดจากริมนี้มาถึงจุดที่เราจะทบ สิบหก นิ้วนะคะ สิบหก นิ้วเราก็วัดเข้าไปเลยนะคะ เป็นเทคนิคของช่างเองนะคะ สิบหก สิบเจ็ด ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าผ้าเหลือเยอะเหลือน้อยนะคะ แล้วก็ ติ๊กไว้ก่อนนะคะ จุดที่เราจะทบ ฝั่งทางโน้นช่างจะเหลือ ไว้สี่นิ้ว สี่นิ้วครึ่ง ก็เผื่อเย็บก็ ประมาณห้านิ้วครึ่ง หกนิ้วแล้วแต่ว่า ผ้าจะเหลือเยอะเหลือน้อยนะคะ เรามาดูนะว่าจะเหลือเยอะเหลือน้อย ส่วนที่จะทบเข้าไปด้านใน จะประมาณกี่นิ้วนะคะ เราวัดเข้ามาเลยหกนิ้วนะคะ ติ๊กไว้ก่อน เราจะเผื่อ เย็บเผื่อตะเข็บเรียบร้อยนะคะ ที่เราวัดไว้ หลังจากนั้นเราก็จับทบเข้าหากันนะคะ จุดที่เราวัดไว้ เราก็จับทบเข้าหากันนะคะ ตรงนี้ เข้าไปหาจุดที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะคะ นี่คือจุดที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจับทบเข้าหากันเลยนะคะ เป็นเทคนิคของช่างนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ วิธีของช่างแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นวิธีและเทคนิคของช่างตุ้ยนะคะ นำมาแบ่งปันนะคะ เชิงตรงนี้ก็ ให้ตรงกันนะคะ ลายตรงนี้ให้ตรงกัน เราจะได้วางผ้าง่ายๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำแพทเทิร์นวางเลยนะคะ เข็มหมุดร่วง นำแพทเทิร์นวางเลยนะคะ วางจุดที่เราติ๊กไว้ก็จะพอดีนะคะ ที่เราติ๊กไว้ตรงนี้คือให้ลายตรงจะได้วางง่ายนะคะ ให้ลายเชิงตรงนี้ให้ตรงนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ ฝั่งทางนู้นก็ให้ตรงนะคะ ฝั่งทางนู้นก็ให้ตรง เห็นกันไหมคะ ชิ้นหน้าก็จะเต็มจอหน่อยนึงนะคะ เอาดูฝั่งทางนี้ก่อนก็ได้นะคะ นี่คือต้องหันลายให้ตรง ถ้าข้างๆเหลือเยอะเราขยับได้อีกนะคะ เราขยับได้อีกนะคะ ถ้าข้างๆเราเหลือเยอะ เราก็ขยับเข้าไปได้อีกนะคะ ขยับเข้าไปแบบนี้เลย เราจะได้ ซ่อนตรงนี้เข้าไปเยอะๆนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เป็นวิธีวาง ผ้าถุงชิ้นหน้าแบบไม่แยกชิ้นนะคะ อืม แล้วก็จะได้ตะเข็บเผื่อเย็บ ด้านบนเราก็เอาไว้เป็นขอบนะคะ ด้านบนเอาไว้เป็นขอบนะคะ เราวัดไว้ก็จะพอดีเลย เห็นไหม พอดีเลยนะคะ เผื่อเย็บเรียบร้อยนะคะ เราวางแพทเทิร์นเสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกลัดเลยนะคะ เป็นชิ้นหน้านะคะ เป็นชิ้นหน้าผ้าถุงป้ายทบ ช่างจะวางแบบไม่แยกชิ้นนะคะ ไม่แยกชิ้นไม่แยกแพทเทิร์นนะคะ ช่างจะจับทบเข้าหากันตามที่เรา วัดไว้เมื่อกี้นะคะ ช่างจะทำแบบนี้ทุกตัวนะคะ ง่ายเพราะว่า พื้นที่โต๊ะวางผ้าเรา ไม่กว้างนะคะ เราทำแบบนี้ได้นะคะ เรากัดชายให้ตรงกัน กัดผ้าให้ตรงกัน เราก็วางแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นเทคนิค ส่วนตัวของช่างนะคะ แต่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ จุดทบตรงนี้คือจุดที่เรา จะทำป้ายทบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ตรงเส้นที่เราจะเย็บลงมานะคะ ช่างจะเย็บลงมาตรงนี้เก้านิ้วนะคะ จากขอบเอวมาถึงตรงนี้เก้านิ้วนะคะ ถ้าเย็บลงมาเยอะ จะนั่งไม่สบายนะคะ ช่างทำแบบเข้ารูปนะคะ ถ้าเย็บลงมาเยอะ จะนั่งลำบากนะคะ เดินก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ โต๊ะวางผ้าช่างจะเล็กไปหน่อยนะคะ ช่างขออนุญาตหมุนนะคะ ส่วนนี้เราเก็บไว้ทำขอบนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็ใช้คาร์บอนกลิ้งเลยนะคะ บ้านช่างจะติดถนนนะคะ อาจจะได้ยินเสียงรถนะคะ บ้านติดถนนจ้า กลิ้งให้หมดนะคะ ชายก็กลิ้งนะคะ ส่วนที่เป็นทบเราก็ทบคาร์บอนนะคะ ส่วนที่เราซ่อนข้างในนะคะ ส่วนที่เราทำป้ายทบด้านในเราก็กลิ้งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างเราก็กางคาร์บอนออกนะคะ ทำเป็นกระโปรงทรง เอ แต่เรามาดัดแปลงเป็นผ้าถุงป้ายทบได้นะคะ เราไม่แยกแพทเทิร์นนะคะ เรามาตัดกันแบบนี้เลยนะคะ ช่างทำแบบนี้ทุกตัวนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ เราก็วัดตะเข็บข้างมาหาจุดที่เราจะเย็บทบนะคะ ส่วนที่เหลือด้านใน เราก็ทำเป็นจุดที่เราจะทบเลย แล้วก็กลิ้งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่เราทบแล้วก็ พับคาร์บอน กิ้งอีกรอบนะคะ อย่าลืมกลิ้ง เกล็ดผ้าถุงด้วยนะคะ ชิ้นหน้าก็จะกลิ้งนานหน่อยนะคะ หลายจุด หลายจุดนะคะ เราต้องกลิ้งจุดที่เราทบ ด้านในด้วย ส่วนตรงนี้คือจุดที่เราจะทบ เย็บทบแล้วก็ กลิ้งจุดตัดไว้นะคะ แล้วเราก็กลิ้งเกล็ดชิ้นข้างในสุด ทุกเกล็ดนะคะ บางทีคาร์บอนเราใช้นานๆเราก็เปิดส่องดูได้นะคะ เดี๋ยวคาร์บอนเราไม่ ติดผ้านะคะ โอเค เรามากลิ้งตะเข็บข้างเลยนะคะ ตะเข็บข้างฝั่งนู้นเรากลิ้งแล้วนะคะ จุดที่เราจะเย็บ ทบลงมาเดี๋ยวช่างจะ กลิ้งให้ดูนะคะ จุดที่เราทบ ว่าเรากลิ้งแบบไหนนะคะ เราวางแพทเทิร์น แบบไม่แยกชิ้น ถ้าเป็น ผ้าถุงสำเร็จมาตรฐานเราจะแยกชิ้นตรงนี้นะคะ แล้วเอากระดาษมาแทรก แต่ตัวนี้เราไม่แยกชิ้นนะคะ ขออนุญาตหมุนนะคะ เดี๋ยวจะกลิ้งให้เพื่อนๆดูนะคะ จุดที่เราจะทบ นี่คือจุดที่เราจะทบนะคะ เส้นตรงนี้ เราจะวางให้ตรงจุดที่เราจะทบ แล้วเราจะกลิ้ง กลิ้งเฉพาะข้างล่างนะคะ ข้างใน ข้างในสุดเลย เราจะเปิดขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลิ้งจุดตัดไปก่อน นี่คือจุดที่เราจะเย็บลงมาถึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็กลิ้งตามที่เราทบไว้แบบนี้เลยนะคะ กลิ้งตามผ้าเลยนะคะ จุดที่เราจะทบ นี่ค่ะ จุดตัดแล้วก็กลิ้งลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีวางผ้าถุง ป้ายทบ แบบไม่แยกแพทเทิร์นนะคะ ถ้าเป็น ผ้าถุง ป้ายทบมาตรฐานก็คือเราจะแยกชิ้นตรงนี้ เราจะตัดยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วเราจะใช้กระดาษแทรกอีกทีนะคะ แต่ตัวนี้ช่างไม่แยกแพทเทิร์นนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ เราก็ดึงแพทเทิร์นออก ชิ้นหลังเราก็จะทบแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ชิ้นหลังเราก็จะใช้ แพทเทิร์นทบแบบนี้แล้วเราก็วางนะคะ แต่ช่างตัดออกไปแล้วนะคะ นี่คือชิ้นหลัง นี่คือชิ้นหลังนะคะ เราจะทบผ้าแบบนี้ แพทเทิร์นแล้วก็จะทบ เอาหากันแล้วก็วางแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กลิ้ง กลิ้งด้านนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็น ฝั่งสันทบผ้านะคะ แล้วเราก็จะกลิ้งเกล็ด กลิ้งตะเข็บให้รอบเลยนะคะ ช่างตัดออกไปแล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ตัดผ้าถุงป้ายทบแบบไม่แยกแพทเทิร์นนะคะ ก็จะได้แบบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวช่างจะกัดให้ดูนะคะ อันนี้คือ กัดเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ คือจุดที่เราจะเย็บลงมานะคะ คือเราจะเย็บ เราจะเย็บมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้ เดี๋ยวช่างจะเอาเข็มหมุด กัดให้ดูก่อนนะคะ ว่าเราจะเย็บแบบนี้นะคะ นี่คือจุดที่เราจะเย็บนะคะ ส่วนที่เราจะทบ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราเย็บมาถึงจุดตรงนี้ เราก็เย็บเกล็ด เราก็จะได้ผ้าถุงป้ายทบ ขวาทับซ้ายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชิ้นหน้า นี่ค่ะ เราเย็บมาถึงจุดตรงนี้ เราก็จะได้ ผ้าถุงป้ายทบ นะคะ ขวาทับซ้าย เราก็เย็บเกล็ดให้เรียบร้อย แล้วก็เข้า ชุดเข้าตัวเข้าตะเข็บข้างชิ้นข้างหลังได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีวางผ้าถุงป้ายทบแบบไม่แยกแพทเทิร์นนะคะ ถ้าช่างพูดไม่เข้าใจอธิบายไม่เข้าใจก็ ดูภาพประกอบไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ